เดี๋ยวปลูกยาเนี่ย
เอาสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับช่างน้อยคร
สวัสัดีครับ
บสวัสดีครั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 บก็ทาทางท่านมากินนะครับกับ
สวัสดีครับ
ทางญาตินะครับมาเยี่ยมชมสวนของที่ปลูกอีกใกล้ๆกันกับพี่พยัคฆ์เมื่อกี้นะครับอยู่ที่ ดงหลวงเหมือนกันนะครับแล้วสวนนี้มีปัญหาและอุปสรรคเยอะพอสมควรของช่างน้อยนะครับปลูกได้ประมาณกี่เดือนแล้วนะฮะ
ประมาณเจ็ดเดือนแล้วครับ
เจ็ดเดือนมาดูสภาพของเจ็ดเดือนที่ปลูกแล้วเจอปัญหาอะไรบ้างครับแล้วจะได้ไปประยุกต์กับสวนของตัวทุกท่านเองนะครับอ้าวไป นี่คือสภาพของปลูกเจ็ดเดือนแต่ผิดพลาดหลายๆเรื่องตั้งแต่เรื่องแรกตอนแรกคือเอาขี้วัวมาใส่ผสมรองก้นหลุมนะครับแล้วก็ปรากฏว่า ปล่อยน้ำแบบคือน้ำเยอะมากครับดูโน้นครับนั่นคือแหล่งน้ำนะครับบ่อเริ่มเทิมนะครับดูดน้ำขึ้นมาใช้ทั้งชาติก็ไม่หมดนะฮะไม่ใช่ทั้งปีนะฮะนะครับ ก็เกิดปัญหาเรื่องของเนี่ยนะครับ กำลังจะฟื้นนะครับสภาพแตกต่างกันผมได้อธิบายเรื่องของใบให้เห็นแล้วนะครับตอนที่ปลูกในสวนของท่านพยัคฆ์พี่พยัคฆ์นะครับเนี่ยฮะสภาพใบแตกต่างกันใช่ไหมครับ ทำไมเออแตกต่างกันมากเลยเห็นไหมนะครับนี่คือสภาพแล้วกำลังฟื้นฟูนะครับกำลังปรับปรุงตามคำแนะนำนะครับให้ แล้วบังเอิญอีกนะครับ เจออะไรครับ นี่คือมาปลูกหญ้าเนเปียใส่อีกนะครับคล้ายๆกับอ้อยนะครับรากก็จะมาแย่งนะครับ แย่งการเติบโตของต้นนะครับ คือนี่คืออาจจะเป็นนอกปุ๋ยตอนแรกนะ นะครับเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับมาใส่ช่วยนะผมแนะนำช่างน้อยเลยนะครับ
ครับ
ให้หาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาช่วยในการย่อยสลายนะครับ
ครับ
ถ้ามีซื้อก็ไปหาซื้อมาก่อนเลยไม่ต้องรอหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ
ครับ
มาช่วยลดนะครับนะครับลดลดปรับสภาพดินนะครับนี่คือปัญหาคือปุ๋ยเกิน นะครับปุ๋ยเกินคือลักษณะใบเห็นเลยนะฮะเนี่ยลักษณะใบมันเป็นสีอย่างนี้แหละครับ ออกสีนี้ไม่เขียวมันนะครับถ้าถ้า ถ้าสวยคือเขียวมัน นะครับใบใหญ่เขียวมันนะครับเอาเอ่อน้ำหมักน้ำหมักปลาทะเล ให้สั่งมาใช้ยัง ยังไม่เคยเดี๋ยวใช้น้ำหมักปลาทะเลนะไตโคเดอร์มาใช้ไปฉีดในส่วนที่มันมีต้นต้นลักษณะมีปัญหาเรื่องใบเออเรื่องเรื่องเนี่ยลักษณะเนี้ยคือเรื่องเรื่องปัญหาเรื่องของ เชื้อราเล่นงานมาก่อนนะครับใช้ไตโคเดอร์มาฉีดร่วมด้วยตอนเย็นนะครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะฮะสวนในพื้นที่แดดค่อนข้างจะแรงแล้วนะครับเอ็นดูคนที่มา ดูสวนนะครับหญ้าในเปียเต็มนะครับเนี่ยฮะทดลองปลูกกี่ต้นแล้วนะ
ตัวนี้นะครับ แปลงนี้นะครับ
ครับ
แปลงนี้สองร้อยกว่าครับ
นี่คือในพื้นที่สองร้อยนะครับระยะสามคูณสามเหมือนกันระบบน้ำวางท่อ สาย ผมแนะนำเลยนะครับอย่าใช้สายนี้นะครับถ้าใครจะซื้อต่อไปนี่คือถูกก็จริงนะครับแต่ถ้ามันหักนะครับก็คือใช้ได้ไม่ได้เลยนะครับอายุงานใช้งานต่ำมาก
อืม
นะครับ
ครับ
มันแถบสีขาวนี่คือต่ำต่ำสุดแล้วนะครับคุณภาพต่ำสุดนะครับมันจะหักแล้วแตกกรอบได้ง่ายนะครับ พี อี ให้ใช้สีส้มหรือสีแดงนะครับ
สีส้มสีแดง
สายสีส้มสีแดงนะไปซื้อที่โกลบอลเฮาส์ได้เลยนะครับ
ครับ
นะครับราคาวันละเจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะ ร้อยกว่าเมตรนะครับ โอเคปัญหาอุปสรรคประมาณนี้ให้คำแนะนำพอเดินเข้ามาสวนผมรู้เลยครับ นี่ใกล้ๆเคียงกันกับสวนของน้องต้อมเลยนะฮะปัญหาเดียวกันเลยครับคือสภาพดิน นะครับดินคือเจอตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่ลงปลูกก็รู้ปัญหาแล้วนะครับที่ที่แจ้งเข้ามาเนาะ ค่อยๆปรับเรื่องรากนะครับให้รากมันเอ่อ เดินดีนะครับรากไม่มีปัญหามันก็จะทำให้แตกใบแตกยอดใหม่ขึ้นดีขึ้นเนาะนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาช่วยเรื่องการย่อยและสองคือ น้ำหมักปลาทะเลนะครับโบลอนนะครับหรือเสริมโบลอนดูจุลินเอ่อเอ่ออะไรนะฮอร์โมนไข่อย่างเงี้ยนะถ้าทำเองได้นะ นะครับในส่วนที่ตรงนั้นที่ก็มีขายอยู่ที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 ่ทำขายสำเร็จนะครับดูแลวช่างน้อยก็ไม่มีเวลาก็ นำมาใช้ได้เลยนะครับโอเค โอเคนะครับขอพบสวนใหม่นะครับสิ้นสุดการไลฟ์สดแล้วครับสวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับ
บ